Who's gonna be my next opponent?
สวัสดีครับพบกับ dragonball sparking ZERO นะครับ ในศึก
We're currently accepting new entries, so hurry on over and sign up!
ของ ศึกชิงเจ้า ยุทธภพ อันนี้ในโหมดของศึกอะไรนะ เดี๋ยวผมลืมละ เมื่อกี้เลือกก็ลืม อันนี้มันมีตั้งค่านะครับ 600 วินาที
Oh boy, I'm so excited! I can't wait to see who's gonna win!
600 วินาที ก็ประมาณ
You guys better show me lots of fun fights!
10 นาทีได้ไหม 10 นาทีครับ ต้องสู้ให้ชนะภายใน 10 นาทีนะฮะ ลานแข่งศึกประชันพลังครับ รู้สึกจะเป็น5 ต่อ 5หรือเดี่ยววะ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ เอาเฮ้ย ช้าจังวะ แต่เพลงยังเล่นอยู่แปลว่าไม่ค้าง โอเคนะครับ ศึกประชันพลัง 5 ต่อ 5 ครับ เปลี่ยนตัวก่อน ขอดูใครวะเนี่ยไม่ใครเนี่ย เคปล่า เคปล่า นี่ร่างนี้ด้วยมั้ย ผมโคตรเท่เลย เซ็ตผมได้แบบนี้ดีว่าวะเนี่ย <laughs> เคปล่าร่าง2ครับ เคปล่าร่างแรก เอาใครดีวะ ถ้าเอาร่างแรกเนี่ยต้องแปลงร่างที่หลังนะครับ เอาร่างแรกก็ได้ มา
Yay!
เจอกับ
It's finally time for the Tournament of Power!
แม่ เขา ศึกตัวปลอมนะครับ มาแล้วครับ โกคูพบกับ ลูกตัวเองนะ <laughs> ตัวปลอมนะครับ ไม่ใช่ตัวปลอมแหละ
Think you're stronger than a Super Saiyan?
เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่าขึ้นมาอีกงั้นเหรอ ท่าเยอะเหลือเกิน นี่ เฮ้ย
What do you think?
เป็นไงครับ
Bulma put this outfit together for me.
คุณบุญ มาทำให้นะครับเนี่ย
I hope everybody's ready for this!
ไอ้ อย่าท่าเยอะ โอ้โหท่าเยอะ ทำไม
Tournament of Power
กระเด็นไปไกลนะครับ ไปสวนถีบ
It's refreshing to see warriors go all out.
โดนไหม โอ้ย โดน อุ้ยกันได้ โอ้ย โอ้ยวับวับวับโอ้ย
I'm not done yet.
ใส่ไปก่อน3ลูก สวน อยู่ข้างหลังป๊อปโอ้ยว้าวเฮ้ยว้าว กระเด็นเลยวะ โอ้ย
We're settling this right here and now!
ตาย ซะขออีกทีนึง โดนไหมกันได้เหรอ
Can't look away from the action!
กระเด็นครับ
I'm not done yet.
มาดิ มาเลยครับโอ้โหเตะก่อน เตะ สวนอุ้ย ทุบโอ้โหทุบไม่ได้วะ
Stupendous!
ทำไรอ้าวโกฮังเหรอครับเนี่ย
You can transform?
โอ้ย ต่อยพ่อเหรอ
So cool!
จะสู้กับพ่อเหรอครับ โดนไปก่อนเลยหูกัน ใช่ไหม โอ้โห
I'm not done yet.
เหลือ3 ต่อ 1 ขีดนะฮะ
This'll finish you off.
หลบสิอย่างเงี้ยต้องหลบ
Kamehameha!
หลบสิครับไม่โดนหรอก
You dodged that one.
สวนเลยดีกว่าเรียบร้อย อยู่ไหน มาดิ มา อุ้ย มันเปลี่ยนร่างเอ้ยเปลี่ยนตัว ยาย
Time is slipping away.
ให้ชาร์จก่อนได้ไหมเนี่ย
Better hurry.
ขอชาร์จแป๊บให้เต็มก่อน สวนไปเลยโอ้โหเต็มเต็มลูกนี้ ผมไม่เปลี่ยนตัวหรอก โอ้โห ไอ้ ตัวใหญ่ใช่ไหม มาดิ มาดิโอ้โหวับ วับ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  กันหน่อยไหมอุ้ย โกฮัง ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยโกฮัง ฮะเดี๋ยวพ่อไปหา อุ้ย อ้าวออกนะครับ ออกก็จบนะครับ เดี๋ยวตัวไหนอีกมาลงมา เอาละครับโกคูเหมือนกันครับโกคูร่างอะไรดูซิ ร่างเทพใช่ไหม เอามาเลย ขึ้นเตาโอ้โห <laughs> ไปอยู่ข้างล่างเอาใหม่เฮ้ยเบาๆโอ้ย โอ้โห เดี๋ยว ลูกนี้โดนไหมไม่โดนอีก จะหนีไปไหนแล้ว เดี๋ยว ขอชาร์จแป๊บ มาแล้ว ลูกนี้ เอ้า อะไรวะ โอ้โห มันโดนหรือไม่โดนวะ เอาใหม่ ขอเต็มๆเลยลูกเนี้ย ปุ้ม โอ้โหลดนิดเดียวเอง เรียบร้อยตายตั้งแต่หมัดแรกแล้ว ล่วง
Stay back!
เดี๋ยวจะตามนะครับ ข้าคือเจ้าชายไซย่า มาดิร่างเทพมา ขอซ้อมหน่อย เลย เอา ตกเวทีอีกโอ้โหเอ้ย
Now it's my turn.
พิกโล มาดิเข้ามามาใกล้นี่ เดี๋ยววิ่งไปหาเลยดีกว่า ไม่พุ่งแล้ว
This'll stop you!
ลูกนี้แหละสตาร์ฟิล
Explosive Demon Wave!
ไม่โดนเว้ย
This'll stop you!
ขออีกลูกหนึ่ง นี่ ไง
Explosive Demon Wave!
ไม่ถึงหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยลบ อ้าวก็ไม่โดนเหมือนกัน
Stop you! Explosive Demon Wave!
นี่ไง ทำไรเรา
This'll stop you! Explosive Demon Wave!
ไป
What's wrong?
มาดิ เฮ้ย โอ้ยหลบ ไง
Oh my.
เอา เข้าไปหาอีก
Perhaps I can recommend a nurse.
เขายังปล่อยไม่หมด เขายังปล่อยพลังไม่หมดนะเข้าไปหาเรียบร้อย
Explosive Demon Wave! This'll stop you!
สตาร์ฟิวมันสั้นนะไม่ถึงอะ ต้องเข้าไปใกล้ตรงลูกนี้ ต้องใกล้ๆแบบนี้ไงโอ้โหรถนิดเดียวเอง
This'll stop you!
ต้อง
Explosive Demon
โอ้ยครึ่งหลอดนี่หว่า
This'll stop
ไม่ใช่นิดเดียวครึ่งหลอด
Explosive Demon Wave!
เกือบหลอดอะ
This'll stop you!
ปล่อยไปเรื่อยๆลูกเยอะ ตาปิ้วมันเยอะ มาดิ เอ้ยเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วอุ้ย
I will crush you.
เฮ้ยปล่อยอะไรวะ โอ้โหเลเซอร์โอ้โหโคตรแรงเลย รอสักครู่ เดี๋ยวขอชาร์จเต็มๆก่อน พลังจิตสังหารทะลุนรก ตายไปซะ ว้า
Where are you hiding?
เมื่อไหร่จะตายสักที มาอุ้ยมาอีกแล้วครับ โกคูขั้นเทพโอ้โห ยังไม่ตายเว้ยไป มาดิ พร้อมสวนพร้อมสวนไม่ปล่อยพลังแล้วมาดิ หมัดเต็มที่แล้วหมัดเนี่ย มาดิของมันแรงเว้ย เฮ้ย ท่าอะไรวะ
Something beyond my strength limit.
โอ้ยมันโมโหแล้วอะ ร่างหัวเทาครับ
Every move.
โอ้ยโคตรแรงเลยอะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตก อ้าวทั้งคู่ปะเนี่ย ทั้งคู่ปะเนี่ยดูสิ ทั้งคู่แน่นอน
You forget, I have excellent hearing.
ใช่ป่ะ ต้องดูผลก่อน
I want to show Piccolo how much I've improved.
อ้าวทั้งคู่ตกทั้งคู่
This will finish it!
ตุ้ม ถีบ ร่างบูเหรอ มา
This will finish it!
ตาย กันได้เว้ยเฮ้ย มันแข็งแกร่งใช่ไหม เอ้ยเอ้ย อุ้งวงวงวง ล่วงนะล่วงไหม ล่วง นึกว่าล่วง เรียบร้อย เรียบร้อย มีเวทีไว้ให้ตก แต่ถ้าหยุดไม่อยู่มันก็จะตกนะครับเราต้องเบรกให้อยู่นะ
I will crush you.
ยังไม่ตายเลยนะ
Just barely dodged that one.
โอ้ย
This will finish it!
ตุ้ม เดี๋ยวไปหาใกล้ๆก่อนลูกเนี้ย
Seems rather effective.
หมัดหนักเฮ้ยหมัดหนักจังวะ มาดิครับ สวนดิมา แลกดิ
This is the end.
โอ้โหกันได้เว้ย ลูกเนี้ยโอ้ย ยา เฮ้ย
I will crush you.
เฮ้ย หลบสิครับ
Wow, just
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยโอ้ย อะไร ตาย ยังไม่ตายเว้ย
Bring it on!
ลูกนี้แหละ โดนไหมนี่ไงโดนเต็ม
Staying on my level is no easy task.
ผ่านแล้วครับ เจอใครในด่านต่อไป เลเวลขึ้นมา15แล้วครับ เข้ารอบรองชนะเลิศ พบกับทีม
The winner of this match will go on to fight in the finals.
ทีมมี 3 คนครับ เจอกับคู่ปรับคนเดิมอาจจะสุ่มมานะครับ
Everyone!
ทีมอาจจะมี3คนผม5คนแต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนได้
All right, let's see if you can keep up.
ดีละเ จอกันอีกแล้วเดี๋ยวได้ลุยทีเดียวเลย เอาตกรอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
By the end of this battle,
เข้ามาได้ไงวะ
my universe will survive.
หรือมันซ้ำ กันได้
I hope everybody's ready for this,
ซ้ำกันได้โอเคถ้าเลือกซ้ำกันได้ก็มา
because the Tournament of Power starts
อ่ะเวจิต้ามาแล้ว
now!
ขอลูกนี้แหละ
It's refreshing to see warriors go all out.
อยู่ใกล้ๆเนี่ย เต็มๆเนี่ย
Don't expect those attacks to find their mark.
โอ้ เดี๋ยวดิโอ้โห
I will crush you.
มันซ้ำตามหลัง โอ้โหนี่ไม่ให้กูกัดเลยไงวะเนี่ย เดี๋ยวดิ ใจเย็น โอ้ย
Regret this!
I can't look away from the action!
เบา
I will crush you.
เฮ้ยหลบ เลี้ยวก่อน ทางนี้แหละ
You'll regret this!
ชอบเลยลูกใกล้ๆเนี่ย ท่าเดียวก็เสียวได้ลูกเนี้ย ฮ่าฮ่ามาเลย โอ้โหคุยลิน ตายซะโอ้โห โดนใกล้ๆอย่างนี้ ถีบ ฮ่าฮ่าท่าเดิมครับ กันไม่ได้ใช่ไหมก็โดนเลยโดนอีกรอบ จะตายอยู่แล้วเนี่ย โดนสองรอบเนี่ย โกหังลงมา มาแล้ว ขอชาร์จก่อน ว้า เดี๋ยวเข้าไปหาใกล้ๆ เต็มตัวตาย โดนมาวะ เฮ้ย สอดมาเหรอสอดลูกเล็กมาเหรอแหมกะจะไม่ให้ชาร์จใช่ไหมเนี่ยลูกเนี้ย เอ้าไม่โดน เฮ้ยหลบสิอย่างเงี้ยโอ้ยมันเลี้ยวได้เหรอวะ เอ้าล่วงอีก อะไรครับเนี่ยจะหมดตัวหรือยังวะเฮ้ยยังไม่หมดเว้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง ไอตัวละสองตัวลืมดู
This is the end for you!
Time is slipping away.
แปลงร่าง
Better hurry.
ซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกครับ
I'm just getting started!
ทำอะไรอ่ะ
Looking pretty
เอาลูกนี้ไปกิน
Don't expect those attacks to find their mark.
ยิ่งอยู่ไกล ก็ยิ่งเบานะครับ
It doesn't matter to me how strong you think you are.
You're
ลูกอะไรวะเนี่ย
What kind of...
Oh,
ไม่เต็มเลย
you dodged that one.
ลูกเนี้ย
This is the end for you!
มา ขอเข้าไปจ่อใกล้ๆก่อน อยู่ไหนวะ หลบทำไมมันนี่ดิเอ้าล่วงเอง <laughs> มึนเลยล่วงเองครับ เท่ากันแล้วเหลือตัวสุดท้ายเท่ากันแล้วมา โอ้ยแต่เลือดเราเสียเปรียบชิบหายแล้ว
You're over there.
เลือดเราเสียเปรียบเอาชิบหายหลบก่อนโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้ย ไปไกลดิ โอ้ยไปไกล ไปไกลๆก่อนท่านี้ ถีบ ไทยโอ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ล่วงไหมตกเวทีไม่ตกเว้ย มันไกลไม่พอ อ้าวเลือดสูสีแล้วมา สูสีแล้วมา มาดิ เอ้ย เอ้า มันเหลือตัวเลยวะ ใครหมดกันแน่ เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เดี๋ยวตกเวทีหลบก่อน ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหลบโอ๊ย ไม่ได้ เราต้องเสียตัวไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ได้ดูแล้วเหลือ กี่ตัว
Don't expect those attacks to find their mark.
แป๊บนึงยังดูไม่ได้ครับ ตรงนี้ อันตรายไอ้ กันได้เว้ย เอา เฮ้ย ล่วงไปอีกคนนึงอะไรวะเนี่ย เราชนะเพราะล่วงใช่ไหม เหลือตัวสุดท้ายเหลืออ๋อเหลือพิกโลกับหมายเลข17หรือเปล่า เอ้า อะไรวะ ต้อง คุณลิลิน ท่านี้แหละ ท่าเดียวก็เสี่ยวได้ โดนหรือเปล่าวะ ใกล้ๆเนี่ยมา มันเหมือนจะโดนหินนะ ทะลึ่งละ คุณลินนี่ทะลึ่งละชอบตอดลูกเล็กลูกน้อยมา เอาลูกใหญ่ไปกิน ไม่โดนเลยวะ เฮ้ย
Seems rather effective.
ตายเลย
Stand back!
เอาเรื่องก็หมายเลข17ไม่ใช่นี่หว่า
No escape!
ลืมไปว่าเอาตัวอะไรมาบ้าง <laughs> ตอนนี้ลืมหมดแล้ว ลงไปดิออกไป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 นอกเวทีออกไป ออกไป ออกไปเฮ้ยล่วงไหม ลงไป ไม่ล่วงเว้ยเฮ้ย
Not done yet!
โอ้โหโดนด้วยจับเวียง
Seems rather effective.
ตาย ชนะครับ
That's right, I won!
รอบต่อไปเจอใครหมดยัง รอบชิงชนะเลิศครับ รอบชิงแล้วครับ
It's time for the finals!
เจอ 3คนนะ ครับ
Who's gonna win?
เวจิต้านำทีม
Excited!
เหมือนเราเอาเปรียบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราไม่ได้เปรียบนะเพราะว่ามันจัดมาให้อยู่แล้ว ว่าไง เวจิต้ามาซ้อมกันหน่อย
What's up? You want to train with me?
มาเบจิต้ามาเลย คู่ปรับตลอดกาลของโกคู
Come now.
ข้าไม่ใช้ร่างบูหรอกมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดในการต่อสู้รู้ไหม
Over-reliance on blue is completely unnecessary.
I hope everybody's ready for this.
เก่งจริงก็เอาร่างหัวดำมาสิ
Tournament of
นี่ไงต่อให้เนี่ย
now!
เบจิต้าหัวดำนะเว้ย ไม่โดนถีบกระเด็นเลยเฮ้ย
Kept you waiting, huh?
มาแล้ว โอ้โหพิกโลก็โดนครับสวนกลับคืนไปไหนวะโอ้ย โอ้โห
This will stop you!
ตุ้ม
So cool.
เหมือนจะไม่โดด โอ้โหมันแรงจริงว่ะ ของแท้
Can't look away from the action.
มา กันไม่อยู่อ่ะโอ้โหกระเด็นไปไกลเลย
This will stop you!
มาทำไมวะหมาก็โดนไง เฮ้ยอย่า อ้าวกันอยู่โว้ยมาดิ
Did you just use there?
โอ้ย
Useless!
ช็อต ช็อตไม่ถึง ช็อตไม่ช็อตดีกว่า กดผิด
Demon Wave!
จะกดช็อตมา กดผิด
You forget, I have
เอาอยู่ข้างหลังโอ้ย ตายเลย
I want to show Piccolo how much I've improved.
This will finish it!
Oh my.
เต็ม เต็ม
Perhaps I can recommend a nurse.
เลือดเราเสียเปรียบครับต้องใช้ท่านี้อย่างเดียว มา
This will finish it!
เราเสียเปรียบเลือดโอ้โห มาใกล้ๆเนี่ยเต็มเต็มหลอด
Bring it on!
มาแล้ว
It's refreshing to see warriors go all out.
ไม่โดน ตาย
Shoot! Bring it on!
ขออีกทีนึง
No way you're gonna stop me now!
นี่ไงลูกนี้โดน แล้ว ตุ้ม เตะล่วง หมดยัง เหลืออีกหนึ่งคนครับ
Time is slipping away.
เฮ้ย
Better hurry.
เมื่อกี้เบต้ายังไม่ตายนี่หว่า ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่า
This will finish it!
มาเลยครับ จริงๆน่าจะตายตั้งแต่หมัดแรกแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง ตายยากใจเย็นวะ อึดใช่ไหมผู้เฒ่าเต่า ร่างเต็มมา
Its creator!
เฮ้ยใช้พลังขึ้นเต่าหลบ เอ้าหลบไม่ทัน
Seems rather effective.
I'll give you a fight!
ลูกนี้แหละชุดใหญ่ขอคืนบ้าง เรียบร้อย หายวับไปกับตาครับ ในที่สุดก็แชมป์
Thanks for training with me. I appreciate it.
เอาละครับ ก็ จบในการประลองนะครับ เดี๋ยวมีอีกประมาณ 2 สนามครับ ในศึกการประลองให้ชิงกัน นัดนี้ก็ไปแล้วครับ
Congratulations!
ซุนก็ห้างไว้หนุ่มซุปเปอร์ไซย่า 2ครับ
You're the champion!
ได้แชมป์ อ้าว ได้ใครเนี่ยอานิลาซ่าอีก1ตัวครับปลดล็อกมา เหลืออีก2สนามนะครับ เซลเกมกับยำฉาเกม สนามต่อไปน่าจะเป็นยำฉาเกมก่อนนะครับ เซลเกมสุดท้ายครับ เซลเกมจะยากเพราะว่า ใช้ตัวเดียวครับ ต้องรักษาเลือดให้ดีครับ ไม่งั้นแพ้ตกรอบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สนามต่อไปยำฉาเกม สวัสดีครับ
We're currently accepting new